สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ นี่เลยพบกันยามเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พาไปชมบอนสีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ก็ช่องทางติดต่อสั่งซื้อนะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ เบอร์นี้ก็โทรได้ add ไลน์ได้นะคะเดี๋ยวพาชมตรงนี้ก่อนนะคะ ชมพูพานคลองเมือง อันนี้โฉมปานนะคะ นี่เลยโฉมปานยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ดูชั้นใบเขานะคะ เนี่ยนะคะหล่อน้ำไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์ เป็นไม้กัดสีนะคะ ตอนเด็กๆจะเป็นสีเขียว นี่นะคะ โตมาก็จะเริ่มกัดลายกัดสีมา อันนี้จะเป็นรามสูรนะคะ ใบยาวนะคะ รามสูรจะมีแบ่ง 60 นะคะ อันนี้ก็เป็นไม้กัดสีเหมือนกัน ตอนเด็กๆก็จะเป็นโทนเขียวนะคะ เขียวแบบทั้งใบได้เลย นี่นะคะ โตมาค่อยๆ กัดสีมาเรื่อยๆค่ะ กัดออกโทนแดงใบยาวนะคะ ตอนนี้ก็จะมีแบ่งไซส์ 60 ค่ะ ชาละวันนะคะ ไม่ได้พามาชมนานเลยเนี่ยค่ะ สวยมากแล้วโทนมากนะคะ อันนี้รัตนมณีนะคะ รัตนมณี อันนี้ก็จะเป็น อ๋อพลอยชมพูค่ะ นี่นะคะ ไม้โทนเข้มตับเดียวกับพญาขอมพลอยชมพูตอนนี้มีแบ่ง 50 บาทนะคะ สีจะเป็นโทนเข้มๆแล้วก็เม็ดทั่วทั้งใบเลยตั้งแต่เด็กนะคะ นี่นะคะอันนี้สาวโพธาราม นี่ค่ะ ก็จากที่กัดเขียวนะคะ สีเขียวมาก่อนแล้วเริ่มกัดขาวแล้วนะคะ ตกพุ่มสวยมากเลยนี่ค่ะหนูให้ดูมุมกว้างๆนะคะ สาวโพธารามเป็นไม้กัดสีนะคะ อันนี้ก็ทองประกายแสดนะคะ สีออกแสดๆส้มๆนะคะ สีสวยมาก อันนี้จะเป็น เจ้าพลักษ์ดิษราชนะคะ เจ้าพลักษ์ดิษราชไม้ใบยาวนะคะ อันนี้จะมีต้นใหญ่แบ่งด้วยเดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะ คือพื้นจะเป็นสีแดงแล้วก็เม็ดขาว อันนี้นกน้อยนำโชคนะคะ ใบผิวสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นไก่ทองประเสริฐนะคะ ไก่ทองประเสริฐ อันนี้ตับเดียวกับฮกหลงนะคะ อุ้ยอันนี้มีแซมมาต้นหนึ่งคือ สีธนนชัยนะคะ สีธนนชัยจะมีหูใต้ใบเป็นบอนเก่านะคะ ลายสวยลายแดงๆเนี่ยค่ะ นี่นะคะ สีธนนชัย แล้วก็อันนี้จะเป็นไก่ทองประเสริฐนะคะ ยังมีแบ่งทั้งคู่เลย สีธนนชัยจะอยู่ที่ 50 ไก่ทองประเสริฐจะอยู่ที่ต้นละ 50 เช่นเดียวกัน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหนุมานคุกฝุ่นนะคะ ถ้าใบกัดเต็มๆจะเป็นแบบนี้ค่ะ กัดสีชมพูนะคะ นี่ตอนเด็กๆพื้นจะเป็นพื้นขาวนะคะ นี่ค่ะคุกฝุ่นจะเป็นพื้นขาว นี่ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ใบใหญ่ คังจินดานะคะอันนี้จะเป็นคังจินดา ไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ อันนี้แตกหน่อดีมากเลยต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ขุนเพ่งนะคะ สวยมาก ดูกอเขานะคะ ขุนเพ่ง นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่จะเป็นหงดารุณนะคะ หงดารุณ นี่ดูใบตกพุ่มนะคะ หงดารุณตอนนี้มีแบ่งนะคะกัดสีมาแล้วด้วยต้นที่แบ่งเผื่อใครสนใจก็สามารถสั่งได้แล้วนะคะ อันนี้หนูมาอัปเดตให้ หงดารุณเป็นไม้ใบยาวนะคะ กัดสีด้วยจริงๆแล้วเป็นไม้กัดสีนะคะ ก็คือตอนเด็กออกเขียวโตมาก็จะออกประมาณนี้เลย กัดลายๆนะคะ อันนี้ปราสาททองนะคะ ปราสาททองสียังแจ่มเลยนะคะ ปราสาททองนะคะ อันนี้อยู่ตับวีรชนนะคะ นายเมืองนะคะ นายเมือง นายเมืองนะคะ ตอนนี้ก็มีแบ่งต้นละ100 บาทเท่านั้นนะคะ นายเมืองเขาจะเป็นโทนชมพูนะคะ มีเพชรพระอุมาฟอร์มกอนะคะ กอแน่นมาก กอนี้ขออยู่ที่450 บาทนะคะ สีมาแล้วปกติอันนี้เขาจะสีเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้ากัดเต็มฟอร์มกอแน่นๆเลยนะคะ ใครชอบไม้ฟอร์มกอเพชรพระอุมานะคะ450เป็นไม้เก่าค่ะ อันนี้เทราปตีนะคะ นี่เลยไม้ใบยาวนะคะ มี3ต้นด้วยกันเลยค่ะในกระถางนี้ อันนี้ขออยู่ที่260 บาทนะคะสำหรับเทราปตี อันนี้ใบยาวชื่อเท้าจตุรพักษ์นะคะเท้าจตุรพักษ์ นี่ลายขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ขอ250นะคะ มี2ต้นนะคะในกระถาง นี่เลยนะคะ ไม้ฟอร์ม6นิ้วค่ะค่ะโซนนี้เป็นพรหลวงพ่อเหลือนะคะ อยู่นอกตู้ดีมากนะคะ จะทนมากเลยใบแข็งนะคะ นี่ตาละแม่กุสุมานะคะ กุสุมาก็จะเป็นโทนชมพูพาสเทลนะคะ นี่ก็จะเป็นเพชรพันล้านนะคะตับเดียวกับไก่ทองประเสริฐเหมือนกัน เป็นไม้กัดสีนะคะ สังเกตใบล่างๆเขาจะเป็นโทนเขียวนะคะ กัดมาเรื่อยๆเลยนี่อันนี้เขียวอ่อนเขียวเข้มอ่ะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นบอนถ้าหนูจำไม่ผิดชื่อซุนกวนนะคะ อันนี้ก็เทพอมฤตนะคะ อมฤตจะกัดขาวแบบนี้นะคะ อมฤตหัวใบจะเป็นสีชมพูด้วยนะคะ กัดขาวได้ทั้งใบเลยด้านนี้จะเป็นเยาวราชนะคะ ให้ดูเยาวราชตกพุ่มนะคะ ใครสนใจตอนนี้มีต้นลูกแบ่งนะคะ ต้นลูกเขาจะโทนสีแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ออกเขียวๆมาก่อนนะคะ ลายยังไม่ขึ้น พอขึ้นแล้วเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือเยาวราชนะคะแล้วก็อันนี้เป็นฮกหลงขาวนะคะ ไซส์กระถาง6นิ้วเผื่อใครอยากได้นะคะ กัดขาวมาให้เห็นแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ขออยู่ที่200 บาทนะคะฮกหลงขาว นี่นะคะ ไม้ตามหาค่ะ อันนี้เป็นไม้เก่าไม่มีชื่อนะคะ ตกพุ่มสวยมากนะคะ ไม้ชนิดนี้ อันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ มีหน่อมีหัวแล้วเรียบร้อยนะคะ กำลังแทงหน่อเลย อันนี้พระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์ให้ไปต้นละ70 บาทละกันนะคะสำหรับพระนารายณ์แล้วก็มีอีกต้นด้วย อันนี้ต้น2ต้นในกระถางนะคะ พระนารายณ์ต้นนี้ขออยู่ที่90นะคะ มี2แบบนะคะ ต้นคู่กับต้นเดียว อันนี้แพ็คคู่2สายพันธุ์ได้พญาพันวังกับหนุมานสืบมันคาไปนะคะ หนุมานสืบมันคาจะปลายด้วยนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่ 120 บาทนะคะ ในกระถาง 6 นิ้วนะคะ พญาพันวังกับหนุมานสืบมันคานะคะ ไก่ทองนะคะ ไก่ทองอันนี้ให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะ กัดหน้ากัดลายมาแล้ว อันนี้มัคควานรังสรรค์ต้นใหญ่มีหัวนะคะ คุ้มมากเลยใครได้ไปนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 270 บาทนะคะ มัคควานรังสรรค์ต้นใหญ่ ๆ เลยนะคะ มีหน่อเริ่มแทงแล้วด้วยนะคะ 270 ค่ะ อันนี้มาที่ม่านนางพิมพ์ฟอร์มกอกันบ้างนะคะ กอนี้ก็สวยเลยกัดสีเรียบร้อยแบบนี้นะคะ อันนี้ขออยู่ที่นี่เดี๋ยวให้ดูหน่อก่อนนะคะ อันนี้ขอ 260 บาทนะคะ ม่านนางพิมพ์นะคะ ต้นเยอะมากๆนะคะ ต้นเยอะมากๆนี่เลย อันนี้กวนอิมนะคะ เอาไปทำฟอร์มกอได้เลย ที่เห็นหลักๆก็มี 3 ต้นเลยนะคะ ในกระถางนี้ อันนี้ขออยู่ที่ 230 บาทนะคะ กวนอิมนะคะ นี่อันนี้ขาวมาเลย นางโคราคะเทวีนะคะ ใครเก็บนางสงกรานต์อันนี้ยังมีแบ่งต้นละ 70 นะคะสำหรับนางโคราคะนะคะ ขาวเขียวค่ะอันนี้บอนเก่าไม่มีชื่อนะคะ ยิ่งเป็นฟอร์มกอยิ่งสวยค่ะ สีมันเข้มแล้วก็เม็ดทั่วใบเลยนะคะนะคะพระนารายณ์นะคะ สวยมากวันนี้มีต้นลูกมาแบ่งด้วยนะคะสำหรับพระนารายณ์สีเขาจะออกโทนแดงขอบเขียวนะคะอันนี้ก็สียังสวยเลย ค่ะบอนเก่าต้นนี้ที่พาไปชมต้นลูกมานะคะ นี่เลยตกพุ่มสวยมากแล้วก็ด้านนี้จะเป็นพญาพันวังนะคะพญาพันวัง เนี่ยค่ะก็สวยมากนะคะ นี่ก็เข้มสวยแล้วอันนี้เสน่ห์ของเขาคือใบแข็งมากนะคะ นี่เลย ไม้เก่านะคะ ไม้เก่า สีเลิกงามนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะ ก็จะเป็นไม้ด่างนะคะ ก็คือเขียวด่างเหลือง แล้วก็เวลาโตขึ้นพื้นจะกัดเป็นสีแดงนะคะ ไก่รัศมีนะคะ อันนี้ต้นละ 100 บาท เป็นไซส์ฟอร์ม 4 นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะใครชอบนะคะ ไก่รัศมีค่ะ ชายชนนะคะ ต้นนี้กระถาง 4 นิ้วอยู่ที่ 70 บาทนะคะสำหรับชายชนป้ายแดงนะคะไผ่ขาวนะคะ อันนี้ให้ไป 50 นะคะ จะเป็นขาวใบยาวแล้วก็ขอบเขียวนะคะ สวยมากนี่นะคะ อันนี้จะเป็นเทเวศนฤมิตป้ายชัดป้ายสวยนะคะ ให้ไปต้นละ 80 นะคะสำหรับเทเวศนฤมิตก็เป็นไม้เก่าด้วยนะคะ ไม้ป้ายบอนเก่าค่ะ จังหวัดสงขลานะคะ ต้นละ 70 บาทนะคะ ฟอร์มนี้ นี่เลยไม้ใบกลมนะคะ เดี๋ยวจะกัดเป็นสีชมพูซ้ำอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ ทองสำริดนะคะ ทองสำริดอันนี้ให้ไปต้นละ 80 บาทนะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะ เป็นบอนเก่าโทนเด็กๆก็จะเป็นโทนเขียวนะคะ กัดสีมาเรื่อยๆเลย อันนี้เริ่มกัดนะคะ ยังกัดไม่เต็มที่ยังกัดได้อีกค่ะ ให้ไป 80 นะคะ ชื่อว่าทองสำริดนะคะ อันนี้เพชรคุ้มนะคะ เพชรคุ้ม นี่เลยต้นละ 60 บาทนะคะ ฟอร์มนี้ขอ 60สำหรับเพชรคุ้มไม้ใบไทยนะคะ เม็ดจะแดงๆค่ะ เป็นเม็ดใหญ่นะคะ สังเกตเม็ดจะใหญ่นี่เลยนะคะ เพชรคุ้มค่ะ นี่อันนี้สุนทรภู่นะคะ สวยมากแล้วใบแข็งใบทนนะคะ สุนทรภู่ นี่ค่ะ อันนี้หริภุญชัยนะคะ ไม้เก่าโทนน้ำตาลนะคะ นี่เลยหริภุญชัย พอโตขึ้นก็จะเริ่มมีเปิดขึ้น เนี่ยค่ะ จะมีลวดลายขึ้นมานะคะ แต่ละใบไม่เหมือนกันอีกนะคะ ก็ตอนนี้มีแบ่งต้นลูกต้นละ 50 เท่านั้นนะคะสำหรับหริภุญชัยนะคะ อันนี้นางพญาค่ะ ต้นละ 50 บาทนะคะ นางพญาป้ายนะคะ จะป้ายเขียว นี่เป็นสุวรรณสอนนะคะ สุวรรณสอน นี่เลย อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 160 บาทนะคะ สุวรรณสอนจะเป็นหอกด่างนะคะ อันนี้จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะเมล็ดเรียงสวยมากแล้วเป็นไม้โทนเข้มนะคะ อันนี้ให้ไป 150 บาท สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะมณีล้อมเพชร นี่เลย อันนี้ให้ไปต้นละ 80 นะคะสำหรับมณีล้อมเพชร อันนี้จะเป็นไม้ด่างคู่กับณเมืองนนท์นะคะ แสงกัลปพฤกษ์นะคะ อันนี้ต้นละ 50 บาท สวยมากนะคะ เวลาโตใบใหญ่ๆค่ะอันนี้จะเป็นปีศาจแดงนะคะ ด่างสวยเลย 150 นะคะสำหรับปีศาจแดง เนี่ยค่ะ แวะพามาชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่อันนี้ปราสาทแดง ปีศาจแดงนะคะปีศาจแดง นะคะสวยมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนก็จดชื่อจดสายพันธุ์กันไว้ได้เลยนะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะ หรือว่าท่านใดมีเฟซก็สามารถทักเฟซได้นะคะ ชื่อเดียวกันหมดเลยสวนสานิตบอนสีนะคะ ก็วันนี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ